มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กำลังถูกใช้กับคดีการเมือง ต่อการกระทำที่กว้างเป็นประวัติการณ์ อยากรู้ไหมล่ะ ว่ากว้างแค่ไหน อย่างที่บอกไปในคลิปก่อน มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง คุ้มครองผู้ดำรงตำแหน่งสี่ตำแหน่งใช่ไหม ไหนเรามาดูตัวอย่างคดีที่เกิดขึ้นจริงกันซะหน่อย คดีนี้เกิดขึ้นจากพ่อค้าออนไลน์คนหนึ่ง ไปขึ้นปราศัยที่ม็อบอุดรธานี และวิจารณ์ประเด็นการพระราชทานยศให้สุนัขทรงเลี้ยงฟูฟู และเกือบสองปีต่อมา เขาก็ถูกอัยการยื่นฟ้อง หรือมีอีกคดีหนึ่งที่ไม่ได้กล่าวถึงใครเลย คือคดีของกลุ่มนักศึกษาลำปาง ที่แขวนป้ายข้อความเขียนว่า งบสถาบันกษัตริย์ มากกว่างบวัคซีนโควิด สิบเก้า แบบนี้ก็ถูกฟ้อง หนึ่งหนึ่งสอง ด้วย ส่วนคดีนี้เกิดขึ้นกับบิ๊ก นักศึกษาธรรมศาสตร์ ที่ขึ้นปราศัยถึงการเขียนแบบเรียนประวัติศาสตร์ถึงรัชกาลที่เจ็ดในฐานะกษัตริย์นักประชาธิปไตย แต่จริงๆแล้ว คำถามว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง คุ้มครองไปถึงอดีตกษัตริย์ด้วยไหม ก็ยังตอบยากอยู่นะ เพราะในปี สองห้าห้าหก ศาลฎีกาเคยตัดสินให้ณัฐกฤต นักจัดรายการวิทยุจำคุก สี่ ปี จากการกล่าวข้อความเข้าข่ายว่าหมิ่นรัชกาลที่สี่ ทว่าในปี สองห้าหกสี่ ศาลจังหวัดจันทบุรีกลับพิพากษาให้ยกฟ้อง จรัส นักศึกษาที่วิพากษ์วิจารณ์เศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้าซะอย่างนั้นน่ะ การบังคับใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ยังคลุมเครือได้มากกว่านี้อีกนะ จำได้ไหม ตัวบทเขียนไว้สามการกระทำ เราลองมาตีความกันดีกว่าว่าคดีต่อไปนี้มันอยู่ในขอบเขตของสามคำนี้หรือเปล่า มีนาคม สองห้าหกห้า ศาลอาญาพิพากษาจำคุกนรินทร์ ผู้ถูกกล่าวหาว่านำสติกเกอร์ไปติดไว้บนพระบรมสาทิสลักษณ์ โดยศาลให้เหตุผลว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการแสดงตนให้ยิ่งใหญ่เหนือกว่าพระมหากษัตริย์ เมษายน สองห้าหกห้า สมบัติทองย้อย อดีตกาดเสื้อแดง ถูกศาลตัดสินว่าเจตนาเสียดสีสถาบัน จากการแชร์โพสต์และเขียนข้อความว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจนะ โดยศาลพิพากษาลงโทษเขารวมกับอีกสองข้อความ ข้อความละสองปี รวมทั้งสิ้นเป็นจำคุกหกปี แถมตอนเนี้ยถูกคุมขังระหว่างยื่นอุทธรณ์อีกด้วย นี่แค่นิดหน่อยจากทั้งหมดร้อยๆคดีนะ ถ้าการตีความมันจะกว้างกว่าที่เขียนไว้ในตัวบทสักขนาดเนี้ย เราก็แทบไม่รู้เลยว่าการพูดถึงใครบ้างที่จะโดนหนึ่งหนึ่งสอง หรือการกระทำไหนบ้างที่จะเป็นความผิด แล้วแบบนี้ในกระบวนการพิจารณาคดี มันให้ความยุติธรรมได้หรือเปล่านะ ถ้าอยากรู้ กดติดตามรอคลิปหน้ากันได้เลย